สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ NP Farm ปากช่องนะครับ วันนี้ให้มาชมนะครับ อีกหนึ่งฟาร์มที่เลี้ยงแพะบอนะครับ อันนี้เป็น แพะบออายุ 4 เดือนนะครับ คอกนี้ก็จะเป็น เพศเมียนะครับ ซึ่งเกิดจาก แม่ F5 F6 แล้วก็แม่เลือดร้อยนะครับ โดยใช้พ่อพันธุ์เลือดร้อย แล้วก็มีพ่อพันธุ์นำเข้าจากแอฟริกานะครับ คอกนี้ก็จะเป็น เพศผู้ อายุ 4 เดือนเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นชุดที่ทางฟาร์ม ได้แยกนะครับ แยกไว้ ให้เกษตรกรมา แบ่งไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ เกษตรกรท่านไหนสนใจนะครับ ก็ ติดต่อมาโดยตรงทางเพจฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเพจไว้ให้นะครับ แล้วก็ ที่ฟาร์มนะครับ ก็เป็นฟาร์มปลอดโรคนะครับปลอดโรคบรูเซลลา แล้วก็ได้รับรองเป็นฟาร์ม GFM นะครับ เกษตรกรที่แบ่ง พันธุกรรมแพะจาก NP Farm ก็ได้มีความเชื่อมั่นนะครับว่าแพะเนี่ยปลอดโรค อันนี้จะเป็นพวก แพะ อายุ 4 เดือนนะครับ ที่ เปิดแบ่งให้เกษตรกรนะครับ ท่านไหนสนใจ หรือจะเข้ามาเยี่ยมชมก็ติดต่อเข้ามาทางเพจฟาร์มได้โดยตรงนะครับ ที่ฟาร์มก็เปิดแบ่ง แล้วก็เปิดให้เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ครับแพะ สวยๆ พันธุกรรมดีนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับ